สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องอินดีมทุกท่านครับผมก้อง อรรฆรัตน์ นิติพนครับวันนี้ต้องขออนุญาตมาในฐานะประธานบริษัทของอินดีมครับก่อนอื่นต้องขอโทษพ่อแม่พี่น้องหลายๆท่านครับเมื่องานวันที่1ที่ผ่านมาตัวผมเองครับติดภารกิจอยู่ที่ต่างประเทศตอนนี้ก็ยังคงติดภารกิจอยู่ต่างประเทศครับเลยต้องขออนุญาตส่งมาเป็นคลิปแบบนี้นะครับแต่งตัวอาจจะไม่เรียบร้อยด้วยแต่วันพฤหัสนี้ครับเดินทางถึงเมืองไทยอย่างแน่นอนครับหลายท่านครับถามผมมาว่าอินดีมคืออะไรและพวกเราตั้งใจจะทำอะไรครับตัวผมเองครับมีโอกาสได้พบกับสินค้าของคนไทยครับพบสินค้าโอท็อปของคนไทยนักธุรกิจไทยมากมายครับผมค้นพบช่องว่างบางอย่างครับผมเชื่อมั่นว่าของคนไทยเจ๋งคนไทยเก่งแต่ยังขาดพื้นที่ครับในการแสดงความสามารถขาดพื้นที่ในการโปรโมทสินค้าครับนั่นจึงเป็นความตั้งใจครับถ้าพวกเราอินดีมสามารถรวมตัวเป็นสังคมได้เป็นสังคมที่พร้อมจะส่งเสริมสินค้าของคนไทยธุรกิจของคนไทยให้สามารถเติบโตและมีที่ยืนในอนาคตสามารถแข่งขันกับต่างประเทศได้มันคงจะดีครับและเราเองครับเชื่อมั่นว่าถ้าสิ่งนี้มันเกิดขึ้นธุรกิจของคนไทยก็จะเติบโตแบบยั่งยืนครับ แม้ว่าช่วงแรกนี้นะครับฝันของเราใหญ่มากอาจจะค้นพบกับอุปสรรคปัญหาหลายๆอย่างแต่ตัวผมเองครับ มีโอกาสได้พบกับทีมงานมืออาชีพของอินดีมมีโอกาสได้พบกับผู้นำหลายๆท่านเราเชื่อมั่นครับว่าเราจะสามารถฝ่าฟันสิ่งนี้มันไปได้ครับการทำธุรกิจครับผมเชื่อว่ามันเหมือนการเดินทางขึ้นภูเขาครับเราไม่รู้ว่าทางข้างหน้าจะเป็นยังไงแต่สำคัญที่สุดครับเราจะเดินกันแบบไม่หยุดครับและการเดินทางครั้งนี้เราจะเดินทางไปด้วยกันครับและเติบโตไปด้วยกันแม้ว่าวันที่1นี้นะครับเราเองอาจจะไม่มีโอกาสได้เจอกันแต่ในเดือนสิงหาคมนี้ครับจะมีอินดีมแคมป์เกิดขึ้นตัวผมเองครับจะเดินทางไปที่นั่นและผมหวังว่าครับจะได้เจอกับพ่อแม่พี่น้องหลายๆท่านครับเราจะได้เปลี่ยนเรามีโอกาสครับจะได้แลกเปลี่ยนมุมมองความรู้ทางธุรกิจและจะทำให้อินดีมเติบโตไปข้างหน้าด้วยกันครับหวังไว้ว่าครับจะได้เจอพ่อแม่พี่น้องทุกท่านแล้วก็ฝากอินดีมด้วยนะครับขอบคุณมากครับ